ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ณ โอกาสแบบนี้เป็นโอกาสที่ดี ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบ มกราคม เพจ Facebook วัดธรรมมงคล หรือ YouTube วัดธรรมมงคล มีการจัดบวชชีสวดลักขีออนไลน์ เชิญชวนทุกท่านมาร่วม สานต่อปณิธานเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร หนึ่งร้อยสอง ปีชาตกาลนะ เราจะได้อัปเกรดบารมีณที่บ้านของทุกท่าน สวดอิติปิโสแสนจบร่วมกันสวดและคูณจำนวนเอา รักษาศีล เนกขัมมะบารมี เจริญจิตตภาวนา รวมถึงได้อัปเกรดใจจากการฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน สายองค์หลวงปู่มั่น ดังนี้แหละทุกท่านก็จะได้ของดีของวิเศษกันไปทุกท่าน พลาดไม่ได้ ขอเชิญชวนทุกท่านนะ ขอเจริญพร